สวัสดีทุกคนนะครับ ผมแซมนะครับผม แซมตอสามเหลี่ยมนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูตอสามเหลี่ยม ที่ตอนปลูกเริ่มต้นไม่ได้ปลูก ไม่ได้ปลูกที่ระเบียงนะครับ ปลูกในห้อง ในห้องที่ไม่มีแสงแดดเลยนะครับผม ก็ต้นนี้เราอาจจะเคยจำได้นะครับ ถ้าใครได้ดูวิดีโอเก่าๆนะครับ มันจะเป็นหน่อที่มีสีเขียวอ่อนนะครับโผล่ขึ้นมา ตอนที่อยู่ในห้องนะครับ ไม่มีแสงแดด มันก็จะโผล่ขึ้นมาเรียวยาวนะครับ เยอะเรียวยาวจนมาถึงตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ อันนี้พอผมยกขึ้นมา มันก็จะเอ็นหาแสง ตอนอยู่ในห้อง มันก็จะเอ็นหาแสงแดดตลอดเวลา แสงแดดที่อยู่ตรงหน้าต่างนะครับ มันก็จะกลายเป็นเรียวยาว แต่มันไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ พอชุดเนี้ยหนึ่ง สอง แล้วก็สาม แต่เมื่อก่อนตรงนี้นะครับ มันจะยาวแค่นี้ ใช่ใช่ ยาวแค่นี้ มันไม่ได้ยาวมาก พอตอนนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่ามันแข็งแรงพอที่จะรับแสงแดดได้นะครับ ผมก็ยกออกมาที่ระเบียงเลยนะครับ ระเบียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะมีแสงแดดตลอดเวลานะครับ ถ้าไม่มีฝนไม่มีเมฆมาบดบังนะ ผมก็ยกเขาออกมา เขาก็เลยพัฒนาการเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ จากยาวๆ มีสีเขียวอ่อน เขาก็เริ่มที่จะแก่ มีสีเขียวเข้มขึ้น เข้มขึ้น ตรงปลายก็จะใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่เลย ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม สังเกตดูหลายๆต้นนะครับ ตรงโคนจะเล็ก เพราะเคยอยู่ในห้องไม่โดนแดด แต่ตรงปลายจะใหญ่นะครับ บานออกนะครับ แม่พันธุ์เขานะครับ ตอแม่เขาจะใหญ่อยู่แล้ว พอเขาได้รับแดด ได้รับในสิ่งที่เขาควรจะได้รับ สารอาหารเพียงพอ แสงแดดเพียงพอ เขาก็จะโตเหมือนต้นแม่เขานะครับ แบบนี้เลย นี่ ส่วนต้นนี้งอกมาใหม่นะครับ นี่งอก งอกท่ามกลางแสงแดด ก็จะใหญ่โตเหมือนแม่เขาเลย ส่วนตรงนี้นี่ ปลายโตนะครับ หัวโตแต่โคนเล็ก <laughs> เพราะว่าหน่องอกที่ในร่มมาก่อน ส่วนหน่อนี้ นี่ หน่อนี้ งอกกลางแสงแดดนะครับ เขาก็เลยมีรูปร่างที่จะคล้ายต้นแม่เยอะมากๆ ส่วนต้นนี้นี่เลยสังเกตเห็นว่าเคยอยู่ในร่มมาก่อน ก็จะเป็นแบบเรียวยาวๆแบบเนี้ยเหมือนตอ seedling นะครับ นี่เลยก็จะมีตอที่สวยๆ เพราะว่าอยู่กลางแดดตอนที่เขากำลังงอกนี่เลยก็เป็นแบบเนี้ย ใหญ่เหมือนแม่เขานะครับ นี่เลย ก็พาทุกคนมาดูนะครับ อยากจะบอกว่า ถ้าอยากให้ตอสามเหลี่ยมเราใหญ่และโตนะครับ อย่ากลัวแสงแดดนะครับ ถ้ารากเขา มีรากออกดีแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวแสงแดดเลย แดดแรงแค่ไหนนะครับ ถ้ามันแรงมากก็เอาสแลนคลุมให้เขาหน่อยนะครับ แต่จำเป็นมากๆที่จะต้องให้เขาได้รับแสงแดดนะครับ เขาถึงจะแข็งแรงใหญ่โตตามความต้องการนะครับ นี่เลย เป็นยังไงกันบ้าง นี่เลย พาทุกคนมาอัปเดตดู อันนี้ผมก็ปลูกในกระถางนะครับ ในกระถาง เพราะว่าพื้นที่มันจำกัด ดูสิ เนี่ย เป็นระเบียง ไม่มีพื้นที่ปลูกมาก ก็เลยปลูกรอบๆห้องตัวเองนี่แหละ เอาตามที่ได้เนาะ เนี่ยนะครับ แต่ถามว่าต้นแม่เขาสวยมากเลยนะ แต่ลูกเขาเนี่ย <laughs> ดูสิ เล็กนิดเดียว ไม่สมส่วนกับตัวเขาเลยนะ ไม่สมส่วนกับแม่เขาเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เราเอาออกมาแดดแล้วเนี่ย หน่อที่สวยก็มองไม่เห็นนะ ทุกคน ที่อยากจะปลูกใหม่ๆ ก็ ศึกษาไปด้วยกันเนี่ยเลย ผมก็ทดลอง ถือว่าเป็นต้นทดลองนะ นี่ ยาวมากเลยนะ แต่โคนไม่โต <laughs> เหมือน เหมือนโปลิโออ่ะ ข้างล่างเล็ก แต่หัวโตดูสิ ตลกนะ ที่ระเบียงช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันนะ ผมก็เลยต้องใช้ กากมะพร้าว มาปกคลุมเพราะว่าเม็ดฝนมันจะตกใส่ ดินทำให้ดินมันออก ผมก็เลย ชะลอน้ำฝนไม่ให้เซาะดินนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวน เสียงมอเตอร์ไซค์อะไรผมก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้ติดไมค์นะครับ ผมเลยพูด พูดผ่าน ไมค์มือถือนะครับ มันก็เลยเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไร หรือมีอยากอะไรจะสอบถาม หรืออยากรู้เรื่องอะไร ถ้าผมจะแบ่งปันให้ ให้ได้นะครับ ผมก็จะบอกทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับ ใครมีปัญหาอะไรอยากให้ทำคลิป บอกแนวทางอะไรก็ มา ปรึกษากันได้นะครับ เท่าที่ผมรู้ หรือถ้าไม่รู้ก็จะหาข้อมูลมาให้ทุกคนนะครับ อ่า วันนี้ก็ กด ซับสไครบ์ กันกันด้วยนะครับ ติดตามกันไว้นะครับ ผมก็จะมีคลิปใหม่ๆ มาอัปเดตให้ดูนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะปลูกที่ระเบียงอย่างเดียวนะ ผมมีแปลงที่บุรีรัมย์ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวถ้าผมกลับไปเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ อันนั้นก็จะได้เข้าเดือนที่สามแล้วแหละ ปลูกสองร้อยกว่าตอนะ เกิด ที่ติดก็ ร้อยห้าสิบกว่า ร้อยหกสิบกว่านะ ตาม ตามไอ้ช่วงนี้นะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนมัน มันก็มีบางส่วนที่โคนเน่าอะไรบ้าง มันก็เลยรอดประมาณนั้น แต่ก็เกินคาดนะ ที่บุรีรัมย์ โอเคไว้พบกันใหม่นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย